วันนี้จะมาลองเขียนตารางตัวอักษรฮิรากานะของภาษาญี่ปุ่นกันค่ะทุกคน ก็สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเรียนนะคะ หรือว่าใครอยากจะลองดูว่าตัวอักษรเป็นแบบไหนก็เข้ามาดูคลิปนี้กันต่อไปได้เลยค่ะ กระดาษที่มิตรใช้นะคะ น่าจะเป็นไซส์ประมาณ บี ห้า นะคะ จะชอบใช้แบบตารางค่ะ เพราะว่าเวลาเขียนตัวอักษรญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีแบ่งช่องไว้ให้เราด้วยนะคะ ก็จะเขียนหัวข้อก่อนเลยค่ะ ตารางฮิรากานะ ในคลิปนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ทุกคนเห็นสีต่างๆ หรือไฮไลท์มิดไม่ได้เอามาใช้เลย <laughs> เขียนกับดินสอล้วนๆเลยค่ะ ก็ทุกคนสามารถเขียนตามได้เลย คือดินสอกับกระดาษเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าใครเพิ่งเริ่มเขียนแนะนำเป็นกระดาษที่มีตารางนะคะ เพราะว่าจะได้กะ ขนาดตัวอักษรได้ถูกเนาะ จะมาเริ่มเขียนเสียงอ่านโรมันจิก่อนนะคะ ด้านบน เสียงที่เขียนนะคะ ตัว A I U E O เนี่ย เป็นเสียง สระนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นไม่ได้อ่านว่า A E I O U นะ แต่ออกเสียงเป็น A I U E แล้วก็ O ค่ะ ส่วนอักษรที่มิตรกำลังเขียนเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ จะใช้แทนตัวเสียงนำพยัญชนะทั้งหมดในตารางของภาษาญี่ปุ่นเนาะ ก็จะไล่จากตัว A ตัว K ตัว S T ตัว N ตัว M นะคะ ตัว H Y R W ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาเขียนตัวอักษรให้ดูแต่ไม่ได้ขยายใหญ่ให้ทุกคนเห็นชัดมากนะ จะมาให้ดูในเรื่องของการอ่านออกเสียงของตัวอักษรค่ะ คีย์หลักคือเสียงสระด้านบนนะ R E U A O นะคะ ก็ ห้า ตัวแรกจะเป็นเสียงแบบนี้เลยเป็นแพทเทิร์นนะคะ เรียกว่าเป็นเสียงสระก็ว่าได้ค่ะ ห้า เสียงหลักๆของภาษาญี่ปุ่นเลย ส่วนบรรทัดต่อมานำหน้าด้วยตัว K นะคะ ก็จะเป็นตัวคะคิคุเคโคนะคะ นิดมิดจะเขียนแค่อักษรฮิรากานะก่อน ยังไม่ได้เขียนเสียงอ่านนะคะทุกคน ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ไปทีละวรรคเนาะ ก็จะเขียนจนถึงวรรคตัว N นะคะ คือวรรคนะนีนุเนโนะ และก็จะมาเป็นเสียงอ่านนะคะ ให้ทุกคน ได้ลองอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ฝึกจำไปทีละวรรคก็ได้ค่ะ ก็มิดก็จะมาหยุดเขียนเสียงอ่านก่อนนะคะทุกคน ตัว A เนาะ ออกเสียงว่าอะนะคะ แทนตัวโรมันจิ ก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าโรมันจินะ ก็เขียนตัว A ตัว I ตัว U ตัว E แล้วก็ตัว O ได้เลยนะคะ ในหนังสือแบบเรียนสำหรับผู้เรียนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย ก็จะใช้ตัวอักษรโรมันจิเนี่ยค่ะ ในการแทนเสียงอ่านเนาะ ส่วนแถวตัว K เนี่ยค่ะ เวลาเรามาผสมนะคะ ที่มิดแบ่งเป็นช่องเนาะ ก็คือตัว K ผสมกับตัว A ด้านบนใช่ไหมคะ พิมพ์ใหญ่คือเสียง พยัญชนะเรียกอย่างนี้ได้ก็ได้เนาะ ตัวพิมพ์เล็กเนี่ยจะเป็นเสียงสระนะคะ K ตามด้วย A ก็จะเป็นคะ K ตามด้วย I เป็นคิ K ตามด้วย U เป็นคุ K ตามด้วย E เป็นเค และ K ตามด้วย O เป็นโคนะคะ วรรคถัดมาก็อ่านคล้ายกันเลย คือตัว S เปลี่ยนแค่เสียงพยัญชนะตัวโรมันจิพิมพ์ใหญ่เนาะ S A ก็เป็นซะนะคะ แต่ตัวพิเศษที่มิดวงไว้ตัวนี้ไม่ได้อ่านเป็นซิ แต่เป็นชิ และแทนด้วย S H I ไม่ใช่ S I นะ S U ซุนะคะ S E เซ S O โซ นั่นเอง เราก็มาต่อกันที่วรรคตัว T เลยค่ะ ก็เป็นการผสมเสียงเหมือนเดิม ก็คือ T ตามด้วย A เป็นทะ แต่ส่วนตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ T I นะ เป็น C H I ค่ะ ก็สี่เหลี่ยมไว้เลย เป็นเสียงพิเศษ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ T U นะคะ จะเป็น T S U ไม่ได้อ่านออกเสียงทุ แต่เป็นเสียงซึ และ T E เท T O โทค่ะ มาต่อกันที่วรรคตัว N นะคะ เขียนฮิรากานะกันต่อค่ะ มิดก็ไม่ได้เขียนให้ดูลำดับแบบช้าๆ ชัดๆมากนะคะ เพราะคลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเสียงอ่านของตัวอักษรนะคะ ก็ไล่ไปเลยค่ะ เขียนแบบนี้ ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นถ้าเริ่มแรกนะคะ แนะนำเป็นดินสอไม้ก็จะทำให้เราเขียนเส้นที่มั่นคงมากกว่า แต่นี้มิดเขียนดินสอกดนะคะ ก็คือฝึกมาโหเขียนแล้วก็คัดเป็นพันๆครั้งแล้วค่ะทุกคน แต่ถ้าเขียนปากกาก็คือจะคล่องมากๆเนาะ แต่มิดจะติดเขียนดินสอค่ะ ก็แนะนำดินสอไม้นะคะ เสียงอ่านก็ผสมเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่าเขียนเสียงอ่านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ในส่วนของเสียงอ่านค่ะ ทุกคนจะใช้ปากกาสีแดง หรือปากกาสีอื่นให้ทุกคนเห็นเด่นชัดก็ได้นะคะ รอบนี้ค่ะมิตรจะมาเขียนเป็นเสียงภาษาไทย ซึ่งอาจจะแทนเทียบกันได้ไม่ทั้งหมดนะคะ แต่เพื่อให้บางคนที่ยังอ่านโรมันจิไม่คล่องอะค่ะ อ่านได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนตัว A เนี่ยแทนเสียงสระอะ ตัว I สระอิ ตัว U เนี่ยค่ะทุกคนมันจะไม่เชิงเสียงอุหรือสระอึเต็มตัวนะ เหมือนผสมกันนะคะ มันจะออกเป็นอึแบบเนี้ยเนาะ มัน มัน มันไม่ได้เป๊ะๆนะคะ ก็ผสมกัน ส่วนตัวพยัญชนะด้านหน้านะคะ ตัว K แทนด้วยคอควายหรือกอไก่นะคะ ตัว S คือซอโซ่ซอเสืออะไรแบบนี้เนาะเสียงเสือเสือตัว T คือทอทหารหรือตอเต่านะคะ ส่วนตัว N เป็นเสียงนอหนูนั่นเอง ทีนี้เราผสมเป็นเสียงไทยดูนะคะ คอควายผสมสระอะ คออะ คะ นะคะ คออิ ก็เป็นเสียงคิ ผสมแบบนี้เลยไล่ไปทีละตัวนะคะ คออุคุ มันไม่เชิงเป็นตัวคุขนาดนั้นแบบตะโกนนะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่คึนะคะ คือคึประมาณนี้ เค แล้วก็โคค่ะ ส่วนแถวตัวซอโซนะคะ เหมือนเดิมเลย ซอโซสระอะ ซออะ ซะ ส่วนเสียงพิเศษตัวนี้ เอส เอช ไอ ไม่ใช่ซอโซ่นะคะ แต่จะเป็นเสียงชอช้างค่ะ ชิ นะคะ ซอโซ่สระอึก็เป็นซึ คือมิดไม่สามารถเขียนทั้งอุทั้งอึในตัวเดียวกันได้นะทุกคน ทุกคนมันเป็นเสียงผสมนะคะ ส่วนซอเอก็เซ สุดท้ายซอโอก็เสียงโซค่ะ ซาชิซึเซโซนะคะ แถวตัวทีหรือทอทหารเนาะ ก็จะเป็นทออะทะ เสียงพิเศษตัวนี้จะเป็นชอชิงนะคะ ชิทะชิ ส่วนตัวนี้ทุกคนไม่ออกเสียงว่าทะซึนะคะ แต่คือจึ ทะไว้ในใจ ทะเหมือนจะออกเสียงแต่เสียงไม่ออกเนาะ จึอย่างนี้นะคะ เทและก็ตัวโทค่ะ พอถึงวรรคนอหนูสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ
นอ
นออะ
บวกสระอะก็เป็นนออะ
นะ อ่า ง่ายไหม นะนะคะที่ทุกคนเคยได้ยินคำว่า
นะ หรือโรมันจิคือเอ็น
หน้านี้นะคะ
เอ เนาะ
คือเนี่ยคือสองตัวติดกันของวรรคนะนี้เลยนะคะนะกับนี้รวมกันก็คือ
นออิ นุ นออุ นุ
คำว่าหน้านี้สำหรับสาวกแอนิเมะนะคะ
จะนุจะ
ที่ได้ยินบ่อยๆเนาะ
ได้เนาะ มันเป็นเสียงผสมอะ
แล้วก็ตัวนึ
นอเอ
นะคะ ชิบะอินุแน่เคยได้ยินใช่ไหม
เนะ
เป็นน้องหมานะคะ
นอโอ
อินุก็แปลว่าหมาเนาะ
โน
เน เนโกะนะคะ โน นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
อ่ะห้า แถวแรก
ห้าวรรคแรกนะ ให้ทุกคนไปลองฝึกเขียน
อะ อิอุเอ
กันได้นะ
โอ
<laughs> ถ้าไม่ลองฝึกเขียนก็ฝึกอ่านออกเสียงกันได้ค่ะ
คอ
ก็มาลองอ่านอีกรอบเนาะ
อะ คะคะ คิคุ
คออะคะคะคิคุเคโค
เคโค ซะชิ ซึเซโซ
ซาชิซึเซโซ
ทะชิซึเทโท
ทาชิซึเทโท
นานินึเนโน
นะนินุเนโน นั่นเอง ก็วันนี้นะคะ ก็จบไปห้า
นี้นะคะ
วรรคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามสวัสดีค่ะ
ตารางฮิรากานะ